สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องปลาพาเที่ยวพากินนะคะ นี่ไงว่าเขาน่าจะให้ทำเอง อันนี้น้ำพริก น้ำพริกคนเยอะ
อยากกินโคกวุ้น
โคกวุ้นเหรอ
ร้านโคกวุ้นน่าจะมาเปิดในนี้แหละ
ต้องมีอยู่แล้ว โอ้ร้านนี้ก็คนเยอะเหมือนกันนะ ขนมปังชีส คนเล่นดนตรีด้วยนะคะ
เฮ้ยนี่น่ากินอ่ะ
เอาอะไรอ่ะ ไปดูดิ
ไม่ใช่ ก่อนกลับบ้านเดี๋ยววนกลับมาอีกรอบนะร้าน
จิ้มจุ่ม จุ่มแซ่บ
ที่มีครัวซอง น่ากินมาก ถ่ายพวกขนม อันนี้ร้านนี้จำได้ไหม
เออร้านนี้เราเคยซื้อแล้ว วาฟเฟิลไทยไส้ทะลัก
หาโค้กวุ้นอ่ะ
มีเดี๋ยวเราดู
นี่หรือเปล่าลูกผมไม่ใช่
ม่วงกะล่อนจ้า โหของกินเยอะมากเลย
พวกคุณมันจะเป็นไอ้นั่นน่ะเหมือนที่เป็นเครื่อง
น่าจะมีแหละแต่เราไม่รู้ โอ้ของกินเยอะถ่ายไม่ทัน
ต้องฟังเสียงเขาจะเอานั้นเคาะเก๊ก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 อันนั้นแหละคือโคกวุ้นอ่ะ
มันจะมีเสียงใส่ด้วยใส่น้ำแข็ง
ถ้าฟังเสียงแต่ก็ยังไม่ได้ยินนะ
มันเป็นอะไร
หรือว่าเขาไม่มาไม่รู้ร้าน
ตรงนู้นจะมีไหมตรงนู้นจะเป็นเสื้อผ้ากับต้นไม้แล้วนะ
แต่ไม่รู้อยากกินครัวซอง
ไปเราไปดูร้านแว่นตาก่อนเนาะ นี่ต้นไม้ ต้นเล็กๆ
เศรษฐีนำโชค
ต้นละ35 บาท3 ต้น 100น่ารักนะเนี่ยเขาชอบซื้อไปไว้ในห้องนอน
ต้องให้แม่เขา แล้วก็ปลาก็แบ่งเขาใส่กระถางของปลาแล้วก็มาตั้งขายก็ได้ เนี่ย
กระบองเพชร
ต้นน้อย ไม่เจอโคกวุ้นเลย
โซนนี้จะเป็นโซนเสื้อผ้านะ
ต้นไม้ปลอม
ใช่
ตกแต่งบ้าน เลี้ยวขวา
ไม่มีใครมามีไลฟ์อันนี้เลยแสดงว่าปานี่ไอทีแล้วอ่ะ
ที่นี่เขาไม่ค่อยนั่นนะเขาไม่ค่อยได้
คนรู้จัก
ถ่ายวิดีโอ จริงๆเขาน่าจะมีตอนเย็นจะดีกว่าตอนกลางวัน
ใช่กลางวันร้อน
ที่วันเสาร์อาทิตย์อะไปตอนกลางวันโอ้โหร้อนมากเหงื่อแตกเลย
ของเล่นเด็กนะ
เออแต่ไม่มีแล้วเนาะแว่นตาไม่มีแล้ว
จริงเหรอ
เออไม่มีแล้วมันก่อนนะ
เอามีคนซื้อไปแล้วเลย
น่าจะ แต่แว่นเป็นรอยเยอะเนี่ย
แล้วโค้กวุ้นอยู่ตรงไหนนะ
ไม่เป็นไรไม่ได้โควุ้นไปซื้อโคตองก็ได้ เสื้อเยอะมากเลยนะ
ใช่โซนนี้เป็นโซนเสื้อผ้า อืมน่ารัก
ยกสูง
อ๋อได้ค่ะ สี่กล่อง
เออจริง
น้ำส้ม
เคฟเย็นนมสดหวานน้อยทำสดใหม่นะคะ
เคฟเย็น ไอติมแท่ง
มาเป็นนางกวักเลยนะแม่
เอาแตงโมปั่นสุดยอดเลย
เอาไหม
เอาไหม
เอาก็ได้
เอาแก้วหนึ่งครับ ตรงนี้มาหลบทางคน
หืม
เราก็ได้อยู่ตรงนี้ต้องหลบทางนี้ก็ได้
ไม่เป็นไรบัตรไทย
ใส่น้ำแดงไหมคะ
ใส่ค่ะ
แตงโมปั่น20 บาทค่ะ
จะใส่
เดี๋ยวใส่มันไม่แน่นอน
อะไรอ๋อจะถ่ายแล้วใช่ไหม ไปซื้อครัวซองเนาะ
อืม อืมคนกำลังเยอะอยู่อ่ะตอนนั้น
แล้วอยากกินอะไรตอน
ยินดีเธอ ยินดีที่เราต้องจาก ที่ยังรักกันในวันที่ต้อง ยินดีที่เข้าใจกันเสมอ ยินดีที่ยังมีรัก
คนเยอะตลอดเลยอะ
ยินดี ใจยินดีกับความรักที่ยังไม่หายไปยินดีทั้งรอยยิ้มทั้งน้ำตา
มาถ่ายใกล้
หันมามองทางนี้ยังคง
ก็จะเอาชุดนี้กับชุดนี้
เสียงหัวเราะเสียงร้องไห้ปนกันไปจากความรักนั้น
ๆโชคถ่ายให้
ไปทุกเท่า
เอาชุดนี้
ไปมันก็ไปไกลเท่านั้น
เอาชิ้นนี้กับอะไร
ฉันยิ้มให้กับ
อันนั้น
ไม่เดี๋ยวเอออันนี้ดีกว่าอันนั้นเป็นผักขม
ความรัก ฉันยิ้มให้ความเสียใจ ฉันยิ้มให้คนรักที่เขาเดินจากไปในดวงใจยังคงมีฉันเหมือนเดิม ยินดีที่ยังมีรัก
102 บาทนะคะขอบคุณมากค่ะ
ยินดีที่ยังเสียใจ เป็นเหตุผลที่ยืนยันให้ความรักไม่หายไป อยู่ในใจคนในใจ
โชคจะเอาไส้ฝอยทองกับ
ใช่กับใช่
ขอให้ความรักอยู่กับคน รักจะไม่เสียใจ รักที่มีได้ รักที่มอบให้และเอาไป
98 บาทนะคะ
ขอให้ความรักอยู่กับขอให้ความรักอยู่กับ
ขอบคุณมากค่ะรับอะไรดีคะ
ของหนูเอานี้หนึ่งชิ้นนี้หนึ่งชิ้นค่ะ
อันนี้หนึ่งชิ้นนะคะ
ค่ะแล้วก็
แล้วก็ฝอยทองนะคะ
ค่ะ
เคยไปที่ร้านไหมคะเนี่ย
ไม่เคยค่ะ
ของนั่นใคร
หันมามองทางนี้ยังคงมี เสียงหัวเราะเสียงร้องไห้
102 บาทนะคะ
จากความรักนั้น ไปทุกคน ไปมันก็ไปไกลเท่านั้น ความรัก ฉันยิ้มให้ความเสียใจ
มีแต่ที่ ร้านค่ะ
ฉันยิ้มให้คนรักที่เขาเดินจากไป
เอาแล้วกัน
ดวงใจยังคงมีตั้งเหมือนเดิม
ชื่ออะไรจะจดไว้เพราะมันเหลือแค่ 5 ชุด เหลือ5 ชุดแล้วค่ะ ชื่ออะไรนะ แตงกวา
ความรัก
ค่ะ
มันไม่ต้องเสียใจ
3 ชุดใช่ไหม
เป็นเหตุผลที่ยืนยันว่าความรักไม่หายไป ยังอยู่ในใจคนในใจเราเหมือนกัน
เอา ชุดเดียวชุดละ 100
ขอให้ความรักอยู่กับคุณ
ลูกแตงกวานะ
คนรักไม่เสียใจ คนรักกันเป็นดีไม่ได้ รักที่มอบให้และเอาไป
ขอบคุณนะคะแล้วเชิญใหม่
ขอให้ความรัก ขอให้ความรัก ขอให้ความรักอยู่กับคุณ
ไป กลับบ้านดีกว่า เด็กเล่นว่าว
แล้วคือนั่งได้เหรอ
นั่งได้
หรือต้องเสียตังค์
น่าจะนั่งได้นะ
เราข้ามไปตรงนี้ดีกว่าเดินเลาะไปข้างหลังแล้วไปนู้นดีกว่า
1 2.
เราว่าวน้องคนนี้นะตั้งแต่เมื่อกี้แล้ว ทางโน้น
เอามาขึ้นแล้วไปทางนี้นี่ค่ะ
นี่มันออกหมดแล้วเราต้องเดินไปทางนู้น เหมือนเขาให้ประกอบว่าวเอง
ใช่เนี่ยเขาให้ทำว่าวเองแล้วก็มาเล่น
ก็ ดูได้
น่าจะทำฟรีนะ
ก็เป็นประเพณีของเขาอะเนาะ
แล้วข้างบนนี่นั่งฟรีใช่ไหม
ไหนๆนี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าคืออะไร มันเหมือนเป็นเขาจะขายขันโตกอะแต่ตอนนี้มันไม่มีอะหรือซื้อของตรงนี้แล้วขึ้นไปนั่งข้างบนได้หรือเปล่าไม่รู้นะ
น่าจะนั่งฟรีแหละ
ตอนแรกช่วงมองดูเหมือนขันโตกแต่ว่าเก้าอี้ด้านข้างก็เต็มหมดแล้ว
เขาให้ร้องเพลงไหมจะไปร้องเพลงฟรี
แต่ดูดีๆเหมือนขันโตกนะหรือร้านนี้
เขาจะฉายหนังอ่ะพี่โชคตรงเนี้ย
ไหน
มีเครื่องฉายหนัง
ใช่มันเป็นหนังกลางแปลงไงเขาจะถ่ายตรงนั้นไง พี่โชคเดินเห็นอันนี้ทีหลังอะ
อะไรเหรอ
เนี่ย เอาไปเถอะ เพราะว่าอันนี้แค่อันนี้ก็เยอะนะ <laughs> ถ้ากินแฮมเบอร์เกอร์อีกนี่ก็ วันนี้ไม่ต้องนอน
ตอนนี้สำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะคะ
นี่ก็
ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ
หนักแล้วเนี่ย
เจอกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ